ข้อ31เขานะครับทุกครั้งบ้านไทยพุทธที่พ่อแม่ถูกฆ่า ดึงเด็กมาเป็นของเรา เปลี่ยนประวัติศาสตร์ ย้ำประวัติศาสตร์ทุกวัน อิหม่ามถูกฆ่า ให้ฆ่าพระ อุสตาฟถูกฆ่าให้ฆ่าครู อันนี้เหี้ยมอำมหิตมากครับท่านผู้ชมครับ เพราะแผนเขาเนี่ยในข้อ31ก็คือ บ้านไทยพุทธที่พ่อแม่ถูกฆ่า คือพวกมันไปฆ่าพ่อแม่ของเด็กไทยพุทธ แล้วดึงเด็กไทยพุทธมาเป็นของอิสลามแผนเขานะครับ แล้วไปกล่อมเด็กเปลี่ยนประวัติศาสตร์ให้เด็กเข้าใจผิด เปลี่ยนประวัติศาสตร์ทุกวันว่าอิหม่ามเป็นคนถูกฆ่า แต่พวกมันไปฆ่าพระ ว่าอุสตาดเนี่ยคือครูของอิสลามเนี่ยถูกฆ่าแต่พวกมันไปฆ่าครูพุทธ โหดอำมหิตเลยฮะข้อ31นี้ ตามแผนนี้คือฆ่าพระฆ่าครู แต่ ฆ่าพ่อแม่เด็กก่อนฆ่าพ่อแม่เด็กคนไทยพุทธก่อนแล้วไปเอาลูกของเขามาเข้ารับอิสลาม แล้วก็ไปหล่อหลอมไปเปลี่ยนประวัติศาสตร์ว่า เปลี่ยนประวัติศาสตร์ว่าให้เด็กคนไทยพุทธเนี่ยที่ไปกลายเป็นอิสลามเนี่ย แล้วไปปลูกฝังให้เด็กเกลียดชังประเทศไทยเกลียดชังพระมหากษัตริย์ไทย เกลียดชัง รัฐบาลไทย นะครับย้ำประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงทุกวันแล้วก็ไปย้ำว่า ผู้นำศาสนาอิสลามถูกฆ่า แต่ในขณะเดียวกันพวกมันก็ไปฆ่าพระ อุสตาดถูกฆ่าผู้นำศาสนาอิสลามครูของอิสลามถูกฆ่าแต่ในขณะเดียวกันมันไปฆ่าครูของคนพุทธ นี่คือแผนโสมมมากเลยฮะข้อ31นี้นะครับ มาต่อนะครับข้อ32ผลักดันเรื่องมุสลิมโดนรังแก ผลักดันเรื่องมุสลิมโดนรังแก โดยทหารตำรวจฆ่าต้องทำต่อไป และผลักดันให้เข้าไปหา MD และผลักดันให้เข้าไปหามหาเทฮะ ออกข่าวให้มุสลิมกลางส่งเงินมาให้ผลักดันให้มากมากกว่านี้ ขอทวนข้อ32นะครับ ตามแผนเขาเขียนว่าผลักดันเรื่องมุสลิมโดนรังแก โดยทหารตำรวจ มีมือถือเครื่องหนึ่งแบตจะหมดฮะโทษท่านผู้ชมครับขออนุญาตนะฮะ ต่อนะครับข้อ32นะฮะท่านผู้ชมครับ ผลักดัน ข้อ32นะครับ ผลักดันเรื่องมุสลิมโดนรังแก โดยทหารตำรวจฆ่าต้องทำต่อไปฮะ นี่ก็คือไปกล่อมให้คนมุสลิมเข้าใจว่ามุสลิมถูกรังแกถูกโดนรังแกโดยทหารและตำรวจไทยฮะ ข้อ32นะครับ และผลักดันให้เข้าไปหามหาเทออกข่าวให้มุสลิมกลางส่งเงินมาให้ผลักดันให้มากๆกว่านี้ ข้อ32นี่ว่าแผนเป็น2อย่างเลยฮะแผนหนึ่งคือ ไปออกข่าวว่าทหารตำรวจไทยเนี่ยไปทำลายมุสลิม แผนหนึ่งนะครับแล้วต้องทำต่อเนื่อง เพื่อยุให้ชาวมุสลิมเข้าใจทหารตำรวจไทยผิดนะครับตามแผนเขาข้อ32นะครับ ขณะเดียวกันก็ทำให้คนไทยพุทธในพื้นที่เข้าใจผิดไปด้วยเหมือนกันเพราะว่า ปล่อยข่าวไปเรื่อยๆ